น้องเขามีปัญหาจมูกรั้นอักเสบนะครับนะดูจากข้างล่างนะครับนะ จมูกเขาค่อนข้างจะอักเสบเยอะเลยคือว่ามันหดหลังเข้าไปนะครับนะ มันแก้ยากด้วยซิลิโคนแล้วนะครับ แบบนี้นะครับขาจมูกสั้นนะครับเนาะเดี๋ยวหมอจะใช้ตัวกระดูกอันนี้นะครับดูด้านข้างหน่อยนะ กระดูกอันนี้ครับเดี๋ยวหมอจะมาต่อปลายแล้วก็ทำดั้งให้เขานะครับนะ เดี๋ยวดูว่า จะยกสูงแก้ไข ปัญหา อักเสบจมูกอักเสบได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ หมอจะใส่กระดูกให้ไข้แล้วนะครับแค่นี้ 100% เราใช้เป็น กระดูกซี่โครงแก้ ปลายจมูกที่มันทรุดนะครับเนาะนี่เป็นกระดูกที่คุณหมอเหลามาให้คล้ายกับหน้าตาของซิลิโคนนะครับนะ นี่ถ้าเป็นงานแก้ไขกระดูก 100% เนี่ยต้องคุยกันนิดหนึ่งว่าบางครั้งกระดูกมันอาจจะมีโอกาสทรุดบ้างนะครับนะมันไม่ใช่ตรงเป๊ะเหมือนแบบซิลิโคนทีเดียวนักแต่ก็ข้อดีคือมันไม่ทำให้ผิวบางนะครับนะถ้าใครต้องการแบบนี้ก็ต้องคุยกันเป็นเคสๆไปนะครับนะการใช้ตัวกระดูกซี่โครงลักษณะนี้นะครับนะเดี๋ยวดูใกล้ๆนะ นี่นะครับเนาะหน้าตาเป็นแบบนี้กันนะครับเดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีหลังเสร็จแล้วทรงจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็แก้จมูกที่รั้งนะครับนะ จมูกเขาหดรั้งนะครับนะ รูปหนึ่งก็คือว่าจมูกเขาสั้นขาจมูกสั้นนะครับหดรั้งมากเลยนะ หมอก็แก้ให้เหลือ ทรงที่ให้เป็นทรงที่มียอดมีปลายในเคสนี้ก็โชคดีคือใช้กระดูก 100% เลยอันนี้ก็กระดูก ซี่โครงข้างหน้าก็กระดูกซี่โครงนะครับนะปลายไร้ซิลิโคนนะครับเนาะอันนี้ไร้ซิลิโคนของแท้นะครับนะ ก็จะ ไม่มีการอักเสบอีกต่อไปนะครับแล้วก็ ไม่ทะลุอีกต่อไปนะครับนะแต่ว่ามันก็จะต้องติดตามดูว่ากระดูกซี่โครงมันจะโค้งจะตรงเอียงไหมลองดูด้านบนนะครับนะ ดูด้านบนว่า นะครับทีนี้ไม่ได้ติดตามให้พุ่งนักนะเพราะว่า คนไข้บอกว่าเอาทรงมนๆกลมๆนะครับนะก็ได้ทรง รูปประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่างน้อยก็จะปลายจมูกก็จะไม่ทรุดจากความแข็งแรงของตัว กระดูกของซี่โครงของคนไข้นะครับนะมันไม่ทะลุเลยนะครับทรงสวยสวยแหละนะครับนะเพราะว่าปลายมันตั้งขึ้นมาเชิดขึ้นมาประมาณนี้นะครับนะ ถ้าใคร แก้จมูก3 รอบ 4 รอบแล้วมันอักเสบหรือว่ามัน เยินนะครับนะทีนี้ก็ตัดปีกจมูกมาแล้วนะปัญหาก็ตัดปีกจมูกมาเนี่ยคุณหมอได้ยกได้ ไม่เต็มที่นักเหมือนคนที่ยังไม่เคยตัดปีกจมูกนะครับนะก็สวย นี่เลยนะครับนะที่พฤกษาแกรนด์คลินิกนะครับ